สวัสดีค่ะบรรยากาศมาพอกับสาวเจนบ่าวพีแล้วนะคะ บรรยากาศนี่ค่ะฝนตกนะคะ วันนี้ เราไม่ได้ขายของนะคะฝนตกแรง นี่น้ำท่วมแล้วเนี่ย น้ำจะท่วมแล้ว ฝนตกนะคะ ฝนตกไม่ได้ขายของนะคะ วันนี้ อืม สาวเจนกันซักผ้าไว้ค่ะเมื่อวานเนี่ยโอ้เกือบมาทันค่ะเสื้อผ้า เกือบเปียกนะคะ ฝนตกฝนตกฝนตก จักฤฤดูหยังค่ะ จักหนาวจักฝนค่ะ โอเคก็ต้องแค่แค่ค่ะมันซาลงแล้ว นี่ก็หยุดพักผ่อนนะคะ ไม่ได้ขายของนะคะ วันนี้ หยุดพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ มืดค่ะ มืดมืด อืม อืม คิดบ่ถึงเพราะว่าเอ่อมันสิตก จากที่ไม่ตกมาหลายเดือน ตกเสย อ่า น้ำอย่าท่วมเด้อ เสียฝนตกน้ำท่วมตลอดค่ะ อืมตกแฮงแล้วแฮงขึ้นแฮงขึ้นนะคะ อืม อืม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะฝนตก ไม่รู้ทางนั้นจะตกไหมนะคะ ตอนทางนี้ตกแล้ว ตกแรงด้วย เบิ่งแยงสุขภาพนำนะคะ บางทีก็ย้านน้ำท่วมว่าซั่น ก็ว่า ฝนตก อันนี้ฝนตกบ้านใดก็น้ำท่วมตลอดค่ะนั่นนี่นะ อ่า เบิ่งแยงสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับที่นี่กับสาวเจนจะขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยนะคะสำหรับคลิปนี้สาวเจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า